เอ่อยังอยู่ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตำป่านะครับ ทุกคนมาดูยำจัมโบ้ของของเจ๊หนึ่งนะ
สวัสดีดอกกุหลาบ
อ่านี่ยำจัมโบ้ของเจ๊หนึ่ง
ขอบคุณครับพี่เฟิร์ส
โอ้นี่นี่เป็นกระมังเลยทุกคน โอ้โหกี่อย่างวัตถุดิบเนี่ย
สิบสี่อย่าง
สิบสี่อย่าง ยำยำไม่ใช่ยกร้านใช่ไหม
เนี่ยยกร้านเลย
อ๋อนี่คือยำยกร้านพันห้าทุกคนแต่ว่าวัตถุดิบสิบสิบ
สิบสี่อย่าง
สิบสิบสี่อย่าง แล้วมีหัวกระสุนด้วยนะ อ่า สุดยอดนี่ คลิปนี้ ถ้าใครมีกำลังซื้อก็สามารถสั่งได้นะทุกคนนี่ผมว่ากินคนเดียวไม่หมดแน่นอนมันต้องกินสักสี่ห้าคนเนาะ นี่ครับ โอ้แสดงว่าคนที่สั่งนี่เขาเขาน่าจะกินประจำเนาะ
น่ากินค่ะ ขอบคุณครับ น่ารักด้วย
แล้วคนนี้ยำเป็นไหม
ไม่เป็นคนหนูก็โตแล้วนะครับ
ไม่เป็น อ่านี่
ดื้อหมดทุกคนเลย <laughs> แต่ยังดีที่ช่วยกันทำงาน
ลูกลูกสองคน ธุรกิจครอบครัวเนาะอ่าทำกันเอง
ใช่ธุรกิจครอบครัว ต้องช่วยเหลือกัน
ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ใช้ฟรีนะเขาก็ต้องให้ตังค์แหละใช่ไหมล่ะ
มีเยอะ
ให้ให้ค่าแรงเด็ก เป็นกำลังใจนะ เดี๋ยวจะหาว่าแม่แม่โหด
กินมากกว่าค่าแรงอีก
กินมากกว่าค่าแรงทุกคน <laughs> เด็กก็กินเยอะนะ ยังไม่ยังไม่จบแล้วเนี่ยยังทำอีกใส่อีก
จะครบแล้ว
สำหรับออนไลน์รอบวันที่ยี่สิบนะคะ ลูกค้าสามารถทักเพจทักไลน์มาได้นะคะ
แต่ไม่พูดเองแม่ เดี๋ยวมันโดนปิดกั้นกี่โดนปิดกั้นแล้วนะ
อ่า
มันให้บ่อย
ใช่ใช่
นี่ครับ
ไข่แดงเออไข่ ไข่เยี่ยวม้าผมเรียกผิด
แป๊บหนึ่ง
หมดไข่มาแล้วทุกคนนี่ยังยังยังไม่จบนะที่ใส่เข้าไปนี่มันจะเต็มกระมังอยู่แล้วนี่
น้องไปดูก่อนก็ได้ลูก น้องเขียนไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องแม็ก
เคยมีล้นนะคะ
สิบ สิบสี่อย่างทุกคน
ใช่
มันเกือบจะล้นเอานั่นน่ะโอ้มีไข่อีก
ก็เห็นพี่โจถือกล้องก็เขาจะใส่เยอะนิดนึง
สุดๆ
ใส่ปกตินี่แหละ
<laughs> อ้าว นี่หน้าม้าหรือว่าปกติ
ใส่ปกตินี่แหละ
อ๋อปกติเขาจะเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้ว่ากล้องมาแล้วจะต้องใส่อย่างนี้อย่างนี้นะ ดูดูทุกคนดู โอ้โหยกร้านนี่ยกร้านจริงๆ ยกร้านจริงๆทุกคน ยกร้านยกร้านจริงๆโอ้โห สุดๆเหลือเยอะมากเลย ยังไม่หมดอีกโอ้มาอีก เออนึกว่าหมดแล้วมาอีกนี่เป็นไงแน่นแน่นแน่น โอ้โหหมดยังยัง ยังมีอีกโอ้มีมีแซลมอนอีก โอ้โหมีแซลมอนสดอีก
ผมก็เพิ่งเคยไลฟ์นะก็
เออ
โดนปิดกั้นบางส่วน
นี่ครับ แซลมอนสดอีก เจ้าของเป็นใครเนาะเนี่ยนี่อยู่ด้านหลังใช่ไหม โอ้โหสุดๆนี่
ใช่
จบไหมยังไม่จบเหรอ ยัง
โรยค่ะ
อ่าโรยแต่งหน้านิดนึง
โอเคค่ะ
โอ้สุดยอดครับให้
สั่งเลย
ยำเจ๊หนึ่งนะครับยำยกร้านพันห้าครับ